ลูกพ่อเสือครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็น
และคู่ที่ยี่สิบเก้านะครับเก็บตัวให้พร้อมนะครับ
มวย เด็กผู้หญิงนะครับ
จ๊ะจ๋า กับลูกตาลครับ
นะครับชกให้สนุกนะครับรางวัลพิเศษเป็นทุนการศึกษา
เด็กผู้หญิงอีกคู่หนึ่ง
นะครับจากท่านพงศพัฒน์จากโรงเรียนดงวิภายังอยู่นะยังอยู่นะครับเป็นทุนการศึกษาทั้งคู่วันนี้ขอบคุณนะครับประธานนะครับที่ปรึกษาจัดงานเทิดพระเกียรติ ท่านสกสมชายเต็มไปบุญคุณนะครับท่านประธานอนุกรรมการเทิดพระเกียรติท่านสรสิทธิ์นะครับเหลืองลูกเกียรติด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านเดินทางมานะครับเดี๋ยวคมสันจะได้ใส่เต็มนะครับตอนนี้นะครับให้การสนับสนุนพร้อมใจนะครับและก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เดินทางมานะครับวันพรุ่งนี้คงจะมาเยอะนะครับวันนี้ก็นะครับยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ
ครับผม
เราก็นะครับผิดต้องขอโทษขอต้องขอประทานไปนะครับท่านใดมีส่วนร่วม นะมาบอกผมเนี่ยนะครับไม่ต้องไปบอกพี่เอ็กซ์นะครับพี่เอ็กซ์เขาจะพลาดนะครับไม่มีสมาธิมาบอกผมเนี่ยผมคนพูดนะ ใครทำแว่นนะครับสายตาตกหล่นนะครับมารับได้ที่โฆษกนะครับ
ไฟยกครับไฟยก
เออ
ดูไฟยกด้วยครับไฟยก
เออผมท่านพงศพัฒน์ยกนิ้วมาอีกแล้วว่าเหมือนเดิมอีกแล้ว เอออะไรเนี่ย เออท่านให้การสงสารน้องๆนะศึกษาอยู่
ครับผม
เออ
นี่แหละครับต้องบอกว่าทุนเขาเลยผู้ใหญ่ใจดีชอบให้การศึกษา
เออบอกท่านด้วยนะพรุ่งนี้มาอีกวันนะ เอ๊ะนะครับเมืองเพชรนะคมสันสุพรรณบุรียังอยู่
ครับผม ยังอยู่ครับ
พี่น้อยไม่มาใช่ไหมพรุ่งนี้
คู่ที่ยี่สิบแปดครับ
เออ
จักรจันทร์แดงโซเนีย มุมน้ำเงิน ครับผม
เออได้ขออนุญาตนิดเด็กนะครับเสื้อนะครับวันนี้เหลืออีกสิบตัวนะสิบตัวก็ห้าคู่
ห้าคู่ครับ
ห้าคู่นะใครไม่ได้
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยก็ตู้ร้อยห้าสิบตัวนะโอ้โห
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ใช่นักมวยอย่างเดียวนะกรรมการก็ได้ใส่ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่มาให้พี่พงศพัฒน์ดูหน่อย
ครับผม
อ่ะนะครับอ่ะ
เดี๋ยวยกที่หนึ่งครับ จักรจันทร์กับโซเนีย จักรจันทร์วางขวาทักทายไปโซเนียจิ้มมาซ้ายวางขวาจิ้มซ้ายขวา ปั้มในตีดูจักรจันทร์โซเนีย โซเนีย กับจักรจันทร์เอาแยกออกมา เดินขยับเข้าหา จักรจันทร์วางขวาโซเนียโต้กันไป ว ขวาโซเนียหมัดขวา วางขวาหมัดซ้ายขวา ตีเข้าไป จักรจันทร์ตีตรงกลางตี ครับผม เป็นยังไง ของโซเนียมุมแดงครับจักรจันทร์มุมน้ำเงิน อ่า วางกันไปครับ โซเนียวางขวายาวไปจักรจันทร์โต้กลับมา แยกครับทำอะไรกันไม่ได้กรรมการบอกแยกออกมาสู้กันกลางเวที หมดยกที่หนึ่งครับ
นะครับในวันพรุ่งนี้ ศึกยอดมวยเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินในปีหกเจ็ดครับ ก็ยังมีมวยให้ชมฟรีกันอีกหนึ่งวันนะครับเริ่มชกห้าโมงเย็นครับในวันพรุ่งนี้ คู่นี้ก็เป็นมวยหญิงครับที่ชกสนุกอีกคู่หนึ่ง ฝ่ายแดงก็จินเนียนะครับน้ำเงินเพชรจักรจันทร์เพชรพนา คุณศรีเพชรพนานี่ไป พานักมวยไปชกที่ไหนนี่รับรองว่าถ้าปิดวิกนี่ไม่ขาดทุนแน่นอนกองเชียร์ไปกันเพียบครับ นะครับวันนี้นักมวยที่ชกเสร็จนะครับพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนไม่หยุด แต่ก็ต้องขอขอบใจขอบคุณหัวหน้าคณะนักมวยครับที่มาชกตามรายการที่ทางทีมงานเราได้ประกบไว้ตั้งแต่วันรัฐธรรมนูญวันอังคารที่สิบ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ยังมีมวยอีกประมาณสี่สิบคู่เริ่มชกห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแฟนมวยโปรดทราบ ต่อไปยกที่สอง
จักรจันทร์ตีโตตี โตเนียเดินเข้าหาจักรจันทร์วางแข้งขวามาใหม่ จักรจันทร์วางแข้งขวาวิ่งโตเนียจักรจันทร์ทำไงตี ตี ตี โตเนียต้องตีจักรจันทร์ต้องตี แลกกันคนละเม็ดคนละดอก เดินเข้าหาโตเนีย เข้าไปเจอแข้งซ้ายโตเนียเดินหมัดซ้ายขวาโดนหมัดขวาโต้กันมา จักรจันทร์ตีโตเนียทำไงจักรจันทร์ตี โตเนียขยับขยับ วางซ้ายขวาติดหมัดขวาจักรจันทร์วางแข้งขวา วางหมัดขวาโดนหมัดขวาวางแข้งขวาโดนหมัดขวา โตเนีย ขวา วางแข้งขวาจักรจันทร์ โตเนียถีบสกัดไว้ วางแข้งขวา ขวา ตี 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 ยกที่สองครับ
โอ้โหอ้าวข่าวดีมาอีกแล้ว แต่ครับข่าวดีบ่อยแล้วเนี่ย
ครับผม
ท่านอาจารย์อาคมส่งซิกนะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมท่านพงศพัฒน์เหมือนเดิมอ่าอ่านเปล่าทั้งคู่ นะ เอ่อ คู่เอกคู่ไหนนะครับเพราะว่า นะครับโรงเรียนดวงวิภา แต่ครับจะให้รางวัลพิเศษคู่ละ หนึ่งพัน บาทนะคู่ละ สองพัน เนี่ยคนละพันนะคู่เอกนะ จัดจัดมานิดหน่อยนะ
ครับอาจารย์ไม่มีคู่เอกครับ
เออ
อ่าคนเดิมครับ
อยู่ที่อาจารย์อาคมที่จะชอบคู่ไหนนะ
ครับผม
จะให้รางวัล สองพัน บาทเนี่ยอยู่ที่ท่านชอบท่านชอบคู่ไหนก็ได้แต่มาบอกนะครับเออเดี๋ยวผมจะได้ประกาศ นะครับ ยกต่อไปยกสุดท้ายแล้วนะ
ผมเรามาชมกันในยกสุดท้ายครับแดงโซเนีย น้ำเงินจักรจันทร์ วางแข้งขวาไป จักรจันทร์ก็โต้ซ้ายต่างคนต่างตี ล้มลงไปทั้งคู่ครับ แยกขึ้นมาจักรจันทร์เดินเข้าหา ซ้ายขวาโซเนียบวก จักรจันทร์ตีโซเนียตี ตี เข้าหาวางแข้งขวาโซเนีย จักรจันทร์โต้ด้วยแข้งขวาเช่นกัน ซ้ายขวาซ้ายขวาโซเนียเอาอยู่ ตี จักรจันทร์ตี โซเนียตี ซ้ายขวาจักรจันทร์ซ้ายขวาโซเนีย ซ้ายขวา ตี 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 โซเนียตี เดินเข้าหานะครับ ตีกระโชก เดินเข้าหาจักรจันทร์โซเนียจักรจันทร์โซเนียจักรจันทร์ ตี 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 โอ้ชกกันสนุกครับคู่นี้ครับ นี่แหละครับระดับยอดมวยหญิงด้วยกันทั้งคู่
อ่า
หมดยกสุดท้ายครับ
เป็นภาพที่น่ารักเหลือเกินนะครับ มีการ
คู่นี้ ได้รางวัลแน่ครับคู่นี้
เอ่อ นะครับเดี๋ยวเราก็เชิญคุณพงศพัฒน์นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพงศพัฒน์เหมือนเดิมนะ นะครับ พร้อมด้วยนะครับ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับท่านอาจารย์อาคมบรรสิทธิ์นะครับคุณพงศพัฒน์นะครับเชิญครับด้านบนนะครับ
หันไปทางมุมน้ำเงินครับจักรจันทร์ครับ
นะครับ เชิญท่านอาจารย์อาคมนะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โรงเรียนดวงวิภาด้วย นะครับ ท่านพงศพัฒน์นี่ครับเป็นประธานศูนย์อพลจิตอาสาเขตคลองสานเจ้าของพื้นที่ ท่านอาจารย์อาคมบรรสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาโรงเรียนกิตติมศักดิ์นะครับอยู่ที่วัดสิงห์บางขุนเทียนนะ นะครับมอบทุนการศึกษาให้ทั้งคู่นะครับ
แล้วก็ได้รูปลูกรูปเราด้วยครับ
นะครับ
อ่าคู่นี้เหมาะ
มีพิธีพุทธาภิเษกสุดทำเลยครับรูปหล่อของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับผม
น้องจักรจันทร์ก็ชนะไป
นะครับหัวหน้าค่ายถ่ายรูปเลยครับเป็นที่ระลึกนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์
น้องโซเนี่ยก็แพ้ไปแล้วครับ โอเค ฝากพวกเรากดติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนายวิโรจน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ว่างๆเข้าไปคอมเมนต์ได้ ขอบคุณมากครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย